คุณพร้อมจะก้าวสู่การเป็นผู้ให้บริการรักษาความปลอดภัยมืออาชีพหรือยัง การเริ่มต้นธุรกิจรักษาความปลอดภัย ไม่ใช่แค่เรื่องของคนและอุปกรณ์แต่คือการวางแผนที่รัดกุม และเป็นระบบเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงให้กับลูกค้า เราได้จัดทำแผนธุรกิจสำหรับบริษัทรักษาความปลอดภัย ที่ครอบคลุมทุกมิติที่คุณต้องรู้ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือต้องการขยายกิจการให้เติบโตอย่างยั่งยืน ในเอกสารฉบับนี้คุณจะได้เรียนรู้ ภาพรวมอุตสาหกรรม แนวโน้มตลาดและโอกาสทางธุรกิจ การจัดการบุคลากร แผนการสรรหา ฝึกอบรม และบริหารทีมงานรักษาความปลอดภัย การตลาดและการขาย กลยุทธ์ในการเข้าถึงลูกค้าเป้าหมาย และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน แผนการเงินการประมาณการค่าใช้จ่าย รายได้ และจุดคุ้มทุน การบริหารจัดการความเสี่ยง แนวทางในการรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างได้ฟรี เพื่อเป็นแนวทางที่ชัดเจนในการสร้างธุรกิจรักษาความปลอดภัยของคุณให้เติบโตอย่างมั่นคง คลิกเพื่อดาวน์โหลดทันที